ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะพามาเก็บบักแงวค่ะ
เก็บบักแงวนะคะ
หรือบักค้อคอแลนนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะ เป็นทางที่ชนบทมากเลยนะคะ
เสียงบรรเลงด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่นะคะ เส้นทางที่เรามาก็ เป็นตรงนู้นนะคะ โอ้โหโอ้
โอ้
นี่นะคะเราก็จะเอาแง่งไม้นะคะ เกี่ยวตรงกิ่งมันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็บิดนะคะ อันนี้เป็นวิธีการ ดึงลงมา
จะลอยใส่
แบบธรรมชาตินะคะ ควรระมัดระวังด้วยนะคะ นี่พวกที่สองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น วิธีการเอา บักแงวของเรานะคะลงมา จากต้นนะคะ ก็คือต้นจะมีความสูงพอสมควรนะคะ
จะได้ไหมเนี่ย อ้อม
อีโดค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่สีสันแดงสดใสเลยค่ะ 5 4 3อ่ะ
ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้กันมาแล้วนะคะบักแงว
ค่ะ
บักค้อคอแลน ได้เยอะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นอะไรกินนะคะ ก็
รอดูอีกทีนะคะ
อันนี้ก็คือเส้นทาง โอ้ยที่เรา ไปกันนะคะ
โอ้ยฝนลงเม็ด
กระโดดดง ใครอยากลดความอ้วนหรือย่อยไขมันนะคะ มาได้เลย ไปฟรีกลับฟรีค่ะ
โอ้ยฝนลงเม็ดเนี่ยจริงลงค่ะ
เอ้ยกระตุกมากๆเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะบักแงวนะคะ ใส่ถ้วย แล้วก็ไปปรุงต่อค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นเครื่องปรุงของเรานะคะมีรสดีน้ำตาลชูรสพริกป่นนะคะแล้วก็ หอมแดงค่ะและนี่นะคะก็คือ ปลาร้านะคะเป็นปลาร้าต้มสุกนะคะและอันนี้ก็คือ
อันนี้เรา บักค้อคอแลนแกะค่ะ
บักคอคอแลนแกะสมบูรณ์นะคะ
เรามาเริ่มตำกันเลย
ค่ะ
ใช่
เรามา เริ่มปรุงกันเลยค่ะปลาร้านะคะ ประมาณ4ช้อนนะคะ ว้าวว้าวว้าว
ไม่ดีขึ้น
ต่อไปนะคะรสดีนะคะประมาณครึ่งช้อนนะคะหรือใส่ตามความเหมาะสมเลยนะคะ และ ผงนัวของเรานะคะ โอเคค่ะ
เยอะไปไหม
ช่างมันค่ะใส่ไปโลดเลยค่ะ โอเคค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็น น้ำตาลนะคะน้ำตาลก็ใส่พอประมาณนะคะ
น้ำตาล
ของเราใส่
หนึ่งช้อน
1ช้อนนะคะ
พริกป่น ใส่ไปเลยค่ะ
พริกป่นนะคะใส่ไปเลยค่ะ
ตามความชอบ
ตามความชอบนะคะตามความแซ่บที่เราต้องการนะคะ ค่ะแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน
แล้วก็จะใส่
แล้วเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ ค่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเป็นน้ำปลาร้าของเรานะคะเราจะมาราดใส่บักคอคอแลนกันเลย เป็นตาน่ารับประทานมากเลยนะคะเราก็จะคลุกนะคะให้มันเข้ากันนะคะ โอเคค่ะเราไปชิมกันเลย